สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นั่งเล่าคือเก่าเด้อจ้ะ ก่อนอันมื้อนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตก่อนที่ไปก็ ขอฝากช่องหน่อยเด้อจ้า ช่อง ช่องยายพันธุ์นั่งเล่า คนเก่าคนเดิมนั่นแหละจ้า อัน บอสโจ เพิ่นได้โพสต์ไว้ว่า เพิ่นได้โพสต์ไว้ว่าข่าวด่วนพะนะพี่น้อง ข่าวด่วนเป็นอิหยังน้อพวกเจ้าลองทายมึงดูข่าวด่วนพะนะ <coughs> ข่าวด่วน มาลัยเปิดดวง มาลัยเปิดดวงอุ๋งอิ๋ง หกหลัก หกหลักแตกแล้วพะนะพี่น้อง หกหลัก หกหลักแตกแล้วเพิ่นว่า ขอบคุณแม่ ขอบคุณ เอฟ ซี แม่ไอ ขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบพะนะ เอฟ ซี พลังเงียบเพิ่นว่า พี่น้อง <coughs> เพิ่นน่ะมีแต่คนยกมือให้สุดยอด ยกนิ้วให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยี่ยมเลย ยอดเยี่ยม เยี่ยมลูกสาวแห่งชาติ เยี่ยมลูกสาวแห่งชาติ มีแต่คนนั่นยกนิ้วให้อีหล่า หกหลักแตกแล้วพี่น้อง อัน อีกหนึ่งกำลังใจครับ บ่วันฝนตกหนัก ครับตอนนี้ ราคาถามราคาพร้อมพูดราคา ดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋ง ยายดีใจมากๆเลย สุดยอดเลย สุดยอดยอดเยี่ยมพะนะว่า ยกนิ้วให้ทุกคนพี่น้อง ขอบ มีแต่คนยกนิ้วให้ มีแต่สุดยอดเก่ง เอฟ ซี พลังเงียบว่าซั่นผู้นี้เพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี พลังเงียบ <coughs> สุดปังอีหล่า สุดปังปัง ปังสุดๆอีหล่าเอ้ย ดันดันว่าซั่นผู้หนึ่งบอกว่าดัน ดัน ดันนะ แล้วก็อั่น เพิ่นได้โพสต์ไว้จั่งซี้เดะพ่อโจเพิ่นก็โพสต์อีกว่าบอสน่ะว่า หมู่เจ้าว่าเพิ่นโพสต์ว่าจั่งใดพี่น้อง เพิ่นว่าฮอดมื้อกะสิฮอด กะสิ กะสิ สิล้าน ถึงมื้อแล้วก็สิล้านพะนะ ฮอดมื้อกะสิล้าน สุดยอดอีหล่า สุดยอดอีหล่า ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบนะ ซั่วสิฮอดมื้อก็ได้ล้านพะนะ เพิ่นว่า สุดยอดเลยน้องอีหล่าอุ๋งอิ๋ง คือตอนอัน เนี่ย เพิ่นบอกว่าดันดัน ช่วยกันดันว่าซั่น ให้น้องได้ได้ล้าน ช่วยกันดัน แฟนตัวยง ช่วยเนาะดันว่าซั่น คือตอนยายพันธุ์อัน น้องน้องมาญี่ปุ่นเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งอีหล่ามาญี่ปุ่น ของยายพันธุ์ได้สาม สี่ร้อย สี่ร้อยนี่ล่ะ พออั่นโพสต์อันรูปบอสโจกับอีหล่าสิมาญี่ปุ่น ยายพันธุ์ก็โพสต์ว่า อุ๊ย ดีใจ เพราะว่าอั่นมาอยู่บ่ไกลละบ้านเนาะ ขี่รถห้านาที ขับรถห้านาทีก็ฮอด พอนั้นแล้ว เอฟ ซี ของอีหล่าเข้ามาเป็นแถวเลยพี่น้อง ซะแม่นดี เอฟ ซี อีหล่าแม่หลายหลาย เข้ามาแล้วก็มาบอกกันว่าช่วยยายพันธุ์ดัน ยายพันธุ์ก็บ่ทันเก่งเนาะ เปิด เปิดอันช่องใหม่นะ เว้าก็ยังติดๆขัดๆอยู่จ้ะ ช่วยกันดัน ช่วยยายพันธุ์ให้ได้ได้ถึงพันว่าซั่น พี่น้อง เอฟ ซี อีหล่าแหม ยายพันธุ์ก็ดีใจดีใจ ดันขึ้นได้เป็นพันแหมพี่น้อง ได้เป็นพัน ตอนนี้ก็ได้พัน พันกว่าแล้วแหม เฮ็ดเพิ่งเฮ็ด ก็เว้าก็ยังติดๆขัดๆอยู่เนาะ เว้าก็ยังบ่เก่งจ้ะ ได้ ได้เหลือแต่ชั่วโมงเด้อพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณยายพันธุ์ก็ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี อีหล่าทุกคน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ที่ที่ดันให้ยายพันธุ์ได้ฮอดพันผู้ติดตามเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ วันนี้ก็ฝากไว้อันแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิมาอัป อัปเดตข่าวสารใหม่นะจ้ะ ขอบคุณมากๆจ้า บ๊ายบาย